สวัสดีครับพี่หมีจากช่องมีอ้วนดูดวงทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้ วันนี้จะพูดถึงชาวธาตุน้ำครับราศีกรกฎราศีพิจิก และก็ชาวราศีมีนนะครับดวงชะตาความรักนะครับหลังจากดาวเปลี่ยนดวงย้ายนะครับตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เองแล้วเนี่ยจะส่งผลอะไรให้กับชาวธาตุน้ำบ้างสำหรับเรื่องของความรัก มาฟังพลังงานจากไพ่ที่อยากจะบอกคุณได้เลยครับผมจะเปิดทั้งหมดสามใบนะครับในหัวข้อนี้มาดูคำทำนายกันได้ครับว่าดวงชะตาของชาวธาตุน้ำเองแล้วนะครับสำหรับเรื่องของความรักเองเนี่ยจะเป็นผลอะไรให้กับดวงชะตาของคุณบ้างนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตลอดเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเป็นผลดีด้านอะไรนะครับมาดูในใบแรกกันได้นะครับผมตอบเลยว่าสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะครับและเรื่องของความรักเองเนี่ยมันเด่นชัดมากว่าคุณจะใช้ความเป็นตัวตนของตัวเองเนี่ยเพื่อพิสูจน์เรื่องของความรักอีกครั้งครับรักที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับหรือว่ารักที่มีปัญหาสำหรับคุณเองเนี่ยคุณจะพยายามแก้ไขมันให้ดีมากขึ้นเปิดโอกาสให้คนที่คุณไม่ได้คิดว่าตรงสเปคเลยหรือว่าไม่ได้ตรงใจเลยเนี่ยให้เข้ามาสู่ชีวิตคุณอีกครั้งอยากหาคนคุยอยากหาคนถูกใจเปิดใจให้กับคนคุยนะครับรวมถึงการเปิดใจในครั้งนี้เองเนี่ยเป็นการพัฒนาเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความสัมพันธ์ล้วนๆเลยคือการเปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ยได้เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้นเพิ่มเติมนะครับคือหาคนคุยเข้ามาเปิดใจให้กับคนใหม่ๆนะครับมองหาโอกาสดีสำหรับเรื่องของความรักนะครับรวมถึงโอกาสนี้เองเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ตัวคุณเองเนี่ยได้พิสูจน์อะไรบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์ครั้งใหม่ด้วยเช่นกันนะครับก็คือพิสูจน์ใจตัวเองว่าตัวเองเนี่ยจะยอมที่จะมองหาอะไรเพิ่มเติมและเป็นสิ่งดีๆให้กับตัวเองหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าคุณจะได้พบสิ่งดีๆกับเรื่องของความรักเพิ่มเติมนะครับลำดับรองลงมาเนี่ยชัดเจนมากว่าเจ้าตานะครับคือตัวคุณเองเนี่ยมองทิศทางกับเรื่องของความรักอย่างมั่นคงครับจะมีคนที่เข้ามาตอบโจทย์ด้านความมั่นคงกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นนำแสงสว่างที่ดีนะครับนำโอกาสดีๆนำโอกาสด้านความสำเร็จเรื่องของความรักเนี่ยมาให้คุณอีกครั้งและเขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างดีครับรวมถึงมาเปิดโอกาสให้กับคุณเนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยคุณจะไม่ลำบากกับคนคนนี้เลยคนคนนี้เขาเข้ามาเพื่อเติมเต็มกับเรื่องของความรักและมาเกื้อหนุนอุปถัมภ์เรื่องการเงินให้กับตัวคุณด้วยนะครับลำดับสรุปเองเนี่ยชัดเจนมากว่าตัวคุณเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงวิกฤตสำหรับเรื่องของความรักครับคนที่มีพันธะซ้อนนะครับหรือว่าภาวะความรักที่ทับซ้อนเนี่ยอาจจะต้องลาจากนะครับเพราะว่านี้เองเนี่ยคุณพร้อมจะเปิดให้กับความรักครั้งใหม่ๆหรือเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆเนี่ยให้เข้ามาสู่ชีวิตของตัวคุณเองนะแต่กรณีเดียวกันเนี่ยรักที่มีปัญหาสำหรับชาวธาตุน้ำนะครับกรกฎพิจิกแล้วก็มีนเนี่ยถ้าคุณกำลังตกอยู่ในสภาวะรักพันธะซ้อนรักไม่ชัดเจนรักไม่เปิดตัวรักแบบคลุมเครือนะครับรักแบบมีปัญหารักแบบรอการแก้ไขนะครับผมตอบเลยว่าบทพิสูจน์สำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นข้อพิสูจน์ให้ว่าคุณเองควรจะเดินออกมาแล้วนะครับเพราะรักที่เป็นปัญหาและรักที่เป็นพันธะซ้อนเนี่ยสร้างความหนักใจให้กับดวงชะตาของคุณนะครับกับเรื่องของความรักในเดือนนี้เองเนี่ยผมตอบเลยว่าคุณจะได้เปลี่ยนแปลงนะครับใครที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนนะครับรักที่มีสถานะคลุมเครือนะครับรักที่มีปัญหารักที่ทุกข์ใจ นะครับหรือว่ารักที่ทำให้หม่นหมองทางใจเกิดขึ้นเนี่ยผมตอบเลยว่าเดือนนี้เองเนี่ยดาวเปลี่ยนดวงย้ายเนี่ยจะทำให้ดวงชะตาของคุณเนี่ยได้ขับเคลื่อนอีกครั้งคือการเปลี่ยนแปลงกับเรื่องของความรักครับเจอคนที่ดีเจอคนที่เหมาะสมเจอคนที่ฐานะดีเจอคนที่เข้ากันได้นะครับและรวมถึงตัวคุณเองอย่างที่ผมบอกไปนะตัวคุณเองจะเปิดโอกาสให้กับคนใหม่ๆเนี่ยได้เข้ามานะครับแม้เขาคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่ตรงสเปคคุณเลยนะครับแต่คุณก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปต่อได้แบบนั้นนะครับเพราะอยู่กับอะไรที่มันคลุมเครือและไม่ชัดเจนมานานเลยอยากจะเปิดโอกาสให้กับเรื่องอื่นๆสำหรับความสัมพันธ์บ้างนะครับ